สวัสดีครับผมโอคามิขอต้อนรับเข้าสู่รายการรายการอะไรวะ <laughs> ลืมชื่อคิด อ่ะ เอาเป็นว่าปาจอยเดอะซีรีส์แล้วกัน เอ้ยโดนลบ โอเค บอสตัวนี้นะครับ มีความพิเศษตรงที่ว่ามันอึดมากๆ เราต้องใช้อาวุธพิเศษในการสู้กับมัน ขอหาพื้นที่โล่งๆก่อน โอเค เย้ยเย้ยเย้ยตีหลัง จังหวะนี้น่าจะได้ เอ้ยมันวิ่งมันวิ่ง อ้ายมองไม่เห็น จ้า วิ่งไกลเลย โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อน เจ้าตัวนี้ต้องใช้ดาบอันนี้นะครับในการต่อสู้มัน โอเคก็เบี่ยงเข้ามืออยู่ อ๋อไหนๆก็ไหนๆละอัดคลิประหว่างทางไปเลยแล้วกัน ถูกทางไว้เนี่ย ลืม น่าจะถูกอยู่ โอเคถูกเย้ย ปะปะปะรีบไป อ้ายเต็มเต็มเลย เก็บของหัวของก่อนลบโอเค วิ่งผ่านไปเลย วิ่งผ่านไปหา safe zone สักที่หนึ่ง ตรงนี้ก็ได้โอเค ชาร์จแป๊บ ขั้นหนึ่งมันมีกี่ขั้นนะผมจำไม่ได้สามไหมผมจำไม่ได้จริงๆมันมีขั้นเดียวฮะ โอเคไป ได้ละ ไปครับไป อึ๊บ มา เข้าไปเลย ดีจ้า มาละ ล็อกเป้าก่อน ฟาดลงไป นั่งเลย ชาร์จไว้ชาร์จไว้ เฮ้ยเดี๋ยวชาร์จไม่ทัน โดดหลบ ชาร์จไหม เย้ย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  ดุดุ ดุเหรอ ไถกลับไถกลับ ชาร์จดาบชาร์จดาบได้ละ แล้วก็ ฟาดไปอีกหนึ่งดอกเข้ากับบานเต็มๆ ชาร์จไว้โอเค ทำอะไร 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 หืม ชาร์จไว้ มาแล้วจ้า เย้ยเย้ยเย้ยดุดุ หืมดุเหรอ ดุเหรอ ล่วงลงไป ชาร์จ โอ้ย stamina หมดลืมดู เย้ยเย้ยเย้ย โอ้ยตายเลยเดี๋ยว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 โซหายโซหายห้ามห้าหมื่นเก้า โอเคมา เฮ้ยไม่โดนบอสฆ่าตายไม่ใช่กูจริงๆ อืม ชาร์จไว้ stamina รีบขึ้นเร็วลูก ปาดไป ชาร์จไว้ โอเคสติม เลยเลย ปาดก่อนเว้ย เฮ้ยรอบนี้มันลุกเร็ว ลุกเร็วเหรอ ชาร์จ โอ้ย เฮ้ย หลอดดากมันออกมา เอาห้าหมื่นเก้าคืนมา โอ้ย เฮ้ยล้มล้ม เฮ้ย โอเค เฮ้ย หลบ ชาร์จ จะจนมุมไม่ได้ โดน เอาเว้ย เฮ้ย ห้าหมื่นเก้ากู โอเค จริงๆผมว่าบอสนี้เป็นบอสที่ปราบง่ายสุดละ <laughs> นี่คืออะไรโอเคช่างมันเถอะ เอาละครับจบกันไปแล้วสำหรับการปราบบอสในครั้งนี้คลิปอาจจะสั้นไปหน่อยก็ถือว่าดีสำหรับผมนะ จะได้ตัดต่อง่ายๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ